อุ้ยช็อตนี้ สวยไหมล่ะ ช็อตนี้คิดว่าไม่รอดซะแล้ว โอ้ big win แล้วฮะ สวยฮะนี่ สวยฮะ ขวาลงเต็ม ไม่เต็มครับ แตกมือหรือเปล่า แตกมือหรือเปล่า สวยฮะห้าแถว อืมได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ มาโอ้โหไม่ได้ฮะเหยียกไม่มาให้ครับอย่างมัน อย่างนี้ช็อตนี้สองพันสี่เอาสิ ไม่มาใช่ไหมแรกๆไม่มาหลังๆมาดีฮะ อือหือ สวยฮะสวยครับพี่ หกพันอยากแตกหมื่นอ่ะ นี่เป็นไงล่ะแอบว่าต้องแตกครับต้องดู โอ้ย อุ้ยทุกคน big win ห้าพันอ่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นนะฮะนี่ วันนี้แอดจะมาใช้ แอปสแกนสล็อตอีกแล้วนะทุกคนนี่โรม่าเรากำลังแตกนะนี่โบนัสแตกอีกแล้วนะ อ่ามีคนเล่นตอนนี้ สี่ร้อยห้าสิบห้า คนนะ โอกาสชนะมี แปดสิบ นะโบนัสแตกมี เจ็ดสิบแปด นะแจ็คพอตมี แปดสิบ นะโอเค ไปลุยกันเลยฮะ มาครับมาลุยกันเลยทุกคนมาที่งบ หนึ่งพัน นะอ่ะโอกาสแตกเยอะแบบนี้ จัดไปครับ อย่ารีรอครับ bet ร้อยห้าสิบ bet แรกว่าวฮะ bet สอง มาฮะ มีต่อฮะ bet ที่สองมาแล้ว ไม่ต่อครับผม มาลุ้นกัน จะมาเหมือนแอปสแกนบอกหรือเปล่าฮะมาครับ ได้แต่ทนนะกดจุดนะทุกคน สาม bet เริ่มจะไม่ work เท่าไหร่นะ ลดไปเจ็ดสิบห้ากดเทอร์โบฮะ auto ไปต่ออีก ยี่สิบห้าครั้งครับที่ bet เจ็ดสิบห้านะ เราต้องมีเทคนิคด้วยนะ เฮ้ยโอ้โห องุ่นไม่ลงครับองุ่นไม่ลง มาลองดูว่าสูตรสแกนสล็อตนี่จะดีจริงหรือเปล่า นะฮะจะแม่นจริงหรือเปล่า นะครับ ถ้าไม่แม่นก็อย่าไปสมัครนะทุกคน เสียเงินเหมือนกันนะ <laughs> เสียเงินเหมือนกันนะ สูตรสแกนสล็อตเนี่ย สวยฮะ แต่ถ้าแม่นก็คุ้มนะฮะเออบอกไว้เลยนะ ขึ้นแล้วฮะขึ้นแล้วฮะกดหยุด เริ่มมาเริ่มขึ้นแล้วฮะ กดหยุดทำไมอัพ bet สิครับ ไปต่อยี่สิบห้าครับ หรือว่ามันจะดูดที่ร้อยห้าสิบ ลองดูอีก bet อีก bet กดหยุด โอ้โหร้อยห้าสิบดูดจริงๆอ่ะอีก bet หัวร้อนก็ไม่มาครับ ดูดที่ร้อยห้าสิบครับทุกคนแป๊บเดียว ว่าวไปสี่รอบห้ารอบติดหายไปเยอะเลยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะเก็บใหม่ฮะ เก็บใหม่ที่ bet เจ็ดสิบห้าแล้วกัน แต่ที่แน่ๆนี่ก็คือ bet เจ็ดสิบห้ามานะ มาดีด้วยครับ มีต่อไหมไม่มีครับผม เหนื่อยหน่อยนะฮะมาเล่นเอาทุนนี่ เริ่ม เริ่มเบา อื้อหือมงกุฎ ห่างไกลกันเหลือเกินนะฮะมงกุฎวายพวกนี้ ตัวแพงๆไม่ค่อยอยู่ใกล้กันนะไม่ค่อยมาเป็นตารางรายจ่ายเลย นะ อือหือโลน่าจะลงให้หน่อยนะ ไม่มีอะไรลงให้ครับทุกคน อุ้ยช็อตนี้ สวยไหมล่ะ ช็อตนี้คิดว่าไม่รอดซะแล้ว โอ้ big win แล้วฮะ สแกนสล็อต น่าจะไม่แม่นเท่าไหร่นะทุกคน บิด bet หน่อย บิด bet หน่อยนี่บิด bet เจอสิงโต บิด bet หน่อย เฮ้ยโลต้องลงช่องแรกแล้วแหละ ลงฮะนี่ พันห้านะฮะบิด bet เจอสิงโต big win อีกแล้ว มันสู้ประสบการณ์เราไม่ได้นะคน แอปสแกนสล็อตเนี่ย เราต้องรู้จังหวะนะฮะ นี่ โมอีกแล้ว โมอีกแล้ว โมอีกแล้วโมแต่มาครับ มับเข้าให้ เฮ้ย เริ่มครับเริ่มไม่มาครับ ได้แต่บิ๊กวินนะสองรอบอยู่เลยนะทุกคน อ่ะ เริ่มมาไม่ดีครับบิดเบ็ดหน่อยฮะ ตอนนี้ช่วงนี้มันหมุนไม่ได้นะ มีแต่บิดขึ้นบิดลงนะ บิดแล้วก็กดฮะ บิดแล้วก็กดฮะ ได้ free spin หรือเปล่า ไม่ได้ฮะ ได้แต่ทุนนะ อ่ะ บิดไปอีกรอบฮะร้อยห้าสิบ ไม่ไปละสี่สิบห้ามาหรือเปล่านี่บิดลงสี่สิบห้ามาฮะ สวยงาม อ่ะ ถือว่ากำไรเรายังไม่เยอะนะเพราะว่า ได้แค่เท่านิดๆนะทุกคนงบเยอะต้องได้เยอะนะ อืม เจ็ดห้า เจ็ดห้าไม่มาอีกเบ็ด มาจะอัพร้อยห้าสิบอยู่พอดีไม่ทันนะ ลองอีกเบ็ด แต่มาสักก่อนนะทุกคน สวยฮะนี่ สวยฮะ ขวาลงเต็ม ไม่เต็มครับ แตกมือหรือเปล่า แตกมือหรือเปล่า เฮ้ย อีกเบ็ด เหยียกต้องลงแล้วแหละ มับ ไม่มับให้ครับขวานกับคนมา อ่ะเปลี่ยนวิธีอะเอาเทอร์โบออกอะ กดแล้วก็กดจุดดูนะ กดจุดไม่ค่อยมานะทุกคน อ่ะอาจจะปล่อยดูแล้วกัน อยากฟันสิงโตฮะอยากฟันสิงโตฮะ มาแค่นี้ฮะ อ่ะใช้วิธีเดิมฮะบิดเบ็ดดีกว่าฮะ บิดขึ้นบิดลง ไป สวยๆขอสวยๆ ไม่สวยฮะ ไม่ลงด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ธรรมดาที่ไม่มานะทุกคน ว่าวตลอดฮะ นี่ไง ยังมาฮะยังมาฮะ ยังมาให้ free spin free spin ลุ้นหน่อย ปรับปรับปรับไม่ได้ฮะปรับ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  ไม่ลง โอ้ยอ่ะรอบนี้ต้องกดหยุด ต้องกดหยุดฮะ สวยฮะเดี๋ยวมีต่อนะฮะ เฮ้ยเหยียกลงช่องกลางอีกสิวายก็ได้ free spin อ่ะโอ้โหไม่ได้ฮะเพื่อนๆไม่ยอมให้จริงๆครับ free spin นี่ ปล่อยทำธรรมชาติอะมาสวยฮะ จะได้ฟันไหมเนี่ยโบนัส โบนัส ไม่ได้อะไม่มีอะไรมาอ่ะกดเทอร์โบดีกว่า เทอร์โบน่าจะมาดีกว่านะทุกคน เฮ้ย free spin นะต้องมาเหยียบช่องกลางนี่ กดเทอร์โบเปลี่ยนเป็นเทอร์โบทีแรกได้เลยนะ มาแล้วทุกคนจะได้หยุดหรือเปล่า สวยฮะห้าแถว อืมได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ สี่พันนะยังละยังไม่หยุด ขอฟันสิงโต อยากฟันสิงโตฮะ อือหือ ไม่มาเลยฮะทุกคน มาแล้วก็ดูดคืนนะ อ่ะเดี๋ยวหยุดก่อนนะเดี๋ยวแอดจะไปเล่นในแอปนะจะไปเล่นในแอปนะทุกคนเล่นต่อเลยนะนี่ดูยอดเครดิตนะสามสามเจ็ดศูนย์นะเดี๋ยวไปในแอปเราไปหมดระดับสูงกด bet สักสี่ห้าร้อยอ่ะสามร้อยสี่ร้อยอ่ะเอาให้มันแตกหมื่นนะไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่าแต่ก็ไปเสี่ยงดูครับไป โอเคครับเพื่อนๆมา ไปหมดระดับสูงนะฮะไป ไปดูสักหน่อยไปดูสักหน่อยนะฮะโหมดระดับสูง ไปกดไปสักสามร้อยก่อนนะว่าอยากแตกหมื่นอะไม่งั้นก็อยาก อยากฟันสิงโตแล้วก็เลิกนะเอออยากฟันสิงโตแล้วก็เลิกนะ ไม่ก็ขอแตกหมื่นนะงบพันขอแตกหมื่น ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะอ่ะก็ไปลุ้นกันหน่อยยังไงก็ แอดก็หยุดสักสองพันแล้วกันไม่งั้นก็หยุดพันหนึ่งอะเหลือเท่าทุนนะก็อย่าว่ากันนะ คลิปนี้ขอโลภนะคลิปนี้ขอโลภนะ อ่านี่นะงบเท่ากันนะสามสามเจ็ดศูนย์นะทุกคน bet สามร้อยอ่ะเออเอาดิ เป็นไงบ้าง bet แรกว่าไหมฮะ เฮ้ย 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 โอ้โอ้ทุกคน ว่าไปเก้าว่าไปแปด แอดพูดไม่ออกเลยอะ ว่าไปแปดฮะแต่มาฮะ เฮ้ย ว่าไปแปดฮะมาแล้วสุดจัด ว่าไปแปด โอ้โหเป็นสามร้อยทุกคนว่าไปแปดอะคิดเป็นเท่าไหร่ฮะคิดดูนะ โอ้ย กดเองฮะ เฮ้ยโลช่องแรก อืมไม่ลงให้ฮะ ต้องใจกล้านะ งั้นไม่ได้นะ โล มับเข้าให้มาแค่นี้ก็พอครับ มีอีกไหมไม่มีฮะ เอาละฮะเริ่มหนักครับ Free spin Free spin สวยฮะช็อตนี้ free spin ต้องมาแล้วทุกคน มาโอ้โหไม่ได้ฮะเหยียกไม่มาให้ครับอย่างมัน อย่างนี้ช็อตนี้สองพันสี่เอาสิ ไม่มาใช่ไหมแรกๆไม่มาหลังๆมาดีฮะ อือหือ สวยฮะสวยครับพี่ โอ้โหครึ่งหมื่นแล้วฮะเอาสิ เอากับแอดสิทุกคน ใจต้องกล้านะเล่นระดับนี้ งบน้อยงบงบพันงบพันงบพันอยากแตกหมื่นอ่ะ นี่ยังไงล่ะแอดว่าต้องแตกครับต้องตู โอ้ย อุ้ยทุกคน big win ห้าพันอ่ะ แตกหมื่นละพอ พอ อ่ะ bet แถม bet แถมอะโอเคนะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ได้ดิอ่ะก็พอแล้วนะแตกหมื่น งบพันแตกหมื่นสุดอุ้ยต้องใจกล้านะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ เออ เอาเวลาจบไปด้วยนะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเวลาสวยมากนะวันที่ยี่สิบสามนะ ก็อย่าลืมอ่ะกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะกราบสวัสดีครับ